โอ้โห เราเจอสัตว์ดึกดำบรรพ์อีกหนึ่งตัวนะคะ นี่ มีรูปร่างคล้ายช้าง มันก็คืออะไรเนี่ย มันก็คือช้างแมมมอธนี่เองนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยเราจะไม่เห็นเจ้าช้างตัวนี้กันแล้วนะ เพราะว่ามันได้สูญพันธุ์ไปแล้ว จะมีรูปร่างที่ใหญ่ แล้วก็มีงาที่ยาวและแข็งแรงมากเลยนะคะ เด็กๆ อ้าว นั่นอะไรนะ ทำไมไปยืนอยู่บนงาของพี่ช้างแมมมอธได้ล่ะ ไหนเราไปดูซิมีตัวอะไรบ้าง โอ้ อันนี้ช้างน้อย ลูกของเจ้าช้างแมมมอธนี่เองนะคะ แล้วนี่นะนี่แฮนี่ ว้าว สุดยอดเลยเห็นไหม นี่ตัวต่อไปล่ะคะ ตัวต่อไปนี่เป็นพี่วัว โอ้ พี่วัวก็ยืนอยู่บน งาของพี่ช้างแมมมอธเหมือนกัน ว้าว นี่ ตึ๊ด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 เดินบนงาซะเลย ฮ่าฮ่า แล้วตัวต่อไปล่ะ นี่ ตัวต่อไปก็คือ พี่ควายนะคะ
ยืนอยู่ตัวเดียวเลย
นี่ยืนตัวเดียวหล่อๆเลยนะ เห็นไหม งาของช้างแมมมอธเนี่ยคือมีความแข็งแรงมากเลยนะคะ นี่ โอ้โห เดี๋ยวเราพาพี่ควายไปเดินสไลเดอร์ตรงนู้นกันดีกว่า ไป ว้าว ว้าว เดี๋ยวเราไปกันก่อนนะ ติดตามกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย